สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Frosplay นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ช่วยจ่ายค่าผ่านทางเป็นคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับ ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับ มาเรามาทำสามประเทศภายในภายในคลิปเดียวเลยนะครับมาอ่าประเทศที่หนึ่งขอเป็นเออประเทศไทยแล้วนะกันนะครับ ก็ ปั๊บปั๊บ อ่าโอเคได้โค้งแล้วก็ แล้วก็ผมจะทำเหมือนกับการเก็บชั้นแรกนะครับสำหรับ คนที่เออไม่ได้ดูการบิดทำประเทศไทยมานะครับ ผมก็จะทำสูตรแบบนี้มากเลยนะครับ ผมก็จะได้แบบนี้นะครับ ประเทศไทย อ่าผมว่าคลิปนี้คงจะไม่น่า ใช่เออ สามสามหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมขอเปลี่ยนว่าเป็นคลิปละหนึ่งประเทศก็พอนะครับ นี่ครับประเทศไทยเสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ